ถามป้าคร่าวๆก่อนละกันเผื่อป้าจะได้คิดคำตอบก่อน เกี่ยวกับประเพณี อุ้มสาวลงน้ำว่าประเพณีเกิดขึ้นเมื่อไหร่เขา
น่ะ
ปฏิบัติกันมานานแค่ไหน
โอ้
ก่อนเทศกาลหรือว่าไงเขาต้องมีการเตรียมตัวอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็ที่เกาะเนี่ยเขาจัดกันบริเวณไหนเพราะหนูเห็นเขาเห็นตั้งหลายหาด
สถานที่เลย
แถวๆนี้ใช่ไหม
ค่ะใช่ถ้าเขาจะจัดนะตรงนี้เขาจะต้องรื้อออกให้หมดเอาออกให้หมดรถอะไรออกรถเรือพวกนี้จะออกให้หมดเลยมันจะมีแค่วันที่18วันไหลนะ
วันเดียวค่ะจัดวันเดียว
วันเดียว จ้ะมันเป็นประเพณีดั้งเดิมมานานแล้วนะตั้งสมัยโบราณเขานานมากเพราะว่ามันเป็นประเพณีเก่าแก่ของเกาะที่นี่เกาะสีชังเนี่ยจะต้องมาเล่นเกาะขาม
จัด
เขาเคยเอาไปที่เกาะสีชังนะเอาไปไม่ได้มีคนตาย
แล้ว เหรอคะ
จะยกตรงเนี้ยเขาจะเอาจุดเนี้ยไปไว้ที่ ที่ท่าวังนะหนูนะแล้วเสร็จแล้วเขาก็ไปทำหอกก่อทรายคือไปทำอะไรแต่มีอะไรแต่เสร็จแล้วคนมันตายคนเขาไม่เอาไงเขาไม่ให้ไปอยู่เขาให้อยู่ที่นี่
ก็คือแสดงว่าทุกวันนี้ก็
ก็อยู่ที่นี่ค่ะ
สีชังก็ยังไม่มีที่ก็ยังก็ไม่จัดมาจัดที่นี่
ไม่ มาหาดนี้แหละหนูมาที่นี่เขาจะต้องไหลมาเกาะนี้นะ
อ๋อ
พอถึงวันที่18ปุ๊บเกาะสีชังจะต้องมาไหลเกาะนี้ตลอด
แล้วก่อนเทศกาลเนี่ยเขาต้องมีเตรียมตัวอะไรบ้างหรือเปล่าคะคนที่จะต้องอุ้มสาวลงน้ำเนี่ยเหมือนก็ต้องไปขอแบบผู้ใหญ่อะไรก่อนอย่างเงี้ย
เออนี่ต้องถาม
เขาก็เหมือนกับว่าเขามีที่ดีใช่ไหมเหมือนกับเขาเป็นผู้ใหญ่อะ
แม่ พ่อแม่เขา อืม
ก่อนที่เขาจะทำอะไรลงไปก็ต้องขอนะวันนี้ขออนุญาตนะวันนี้
อ๋อสำหรับพ่อแม่ใช่ไหม
ขออนุญาตผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเวลา
อืม
แล้วคุณป้าเกิดทันหรือว่าเกิดมาแล้วประเพณีมันก็มีเลย
ไม่รู้ว่าป้ามาอยู่นี่ที่ตั้ง52 53 ปีแล้วก็เห็นเขามีอยู่อย่างนี้เนี่ย
ใช่
ถึงเวลาเขาจะมีเทศกาลเขาจะมีการละเล่นกันนะเออมีอะไรหลายๆอย่างเหมือนกัน
เขาจะมาทำเวทีการมีนะ มีมาเล่นแข่งบางทีแข่งเรือมั่ง
อะไรอย่างเงี้ยมันจะมี
ที่เนี่ย
บางทีก็มีมาเต้นรำวงกันมั่งอะไรแล้วแต่เทศบาลทางนู้นเขาจะจัดมาใช่เขาก็มาเล่นถึงเวลาเขาก็
ใช่ เกิดขึ้นมาเนี่ย กรุงเทพเขาก็มานะหนูนะ
อ๋อ
ที่กรุงเทพที่ไหนเขาก็มากันหมดถึงหน้าเขาก็มากันหมด
18 ไหลนี่ที่ไหนๆเขาก็มาหมดที่เนี่ยเขาจะมากันเยอะเลยนะพูดถึงว่านะคะถ้าไม่ตรงถ้าตรงกับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคนจะมาเยอะ
อืม
แล้วรูปแบบประเพณีแต่ก่อนนะคะป้าแต่ก่อนเลยตั้งแต่ป้าอยู่เล็กๆตอนเนี้ยมันแตกต่างอะไรกันบ้างปะคะ
แตกต่าง
รู้สึกจะทำเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิม
ก็จะเห็นเหมือนเดิมอยู่นะ
การเทศกาลนี่เขาจะทำอยู่เหมือนเดิมเขาจะไม่เปลี่ยนแปลงนะ
ไม่ลดขั้นตอนอะไรให้มันง่ายลงหรือว่า
ไม่มีอ่ะไม่มีหนูเหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม
ไม่มีใช่ไหมคะก็คือเหมือนเดิมเลย
คนเฒ่าคนแก่เขาก็มีอาหารหวานคาวมาใส่บาตรตรงเนี้ย
ที่ศาลาสักหนู
ตรงที่ศาลาเนี่ย
ศาลาชาวบ้านนี้ก็จะร่วมด้วยเพราะว่าทำอาหารทำกับข้าวทำอะไรไปทำบุญทำอะไรตรงนี้อะไรนี่ชาวบ้านเขาก็จะร่วมด้วยเหมือนกัน
คนสีชังเขาก็จะมาก็คือเหมือนกับว่าร่วมกันสองเกาะใช่ไหม
อ่า
แล้วนอกจาก ทำบุญตอนเช้าแล้วมีอะไรอย่างอื่นไหมคะพวกกิจกรรม
ก็มีการละเล่น
เขาก็มีการละเล่นทางเทศบาลเขามาเปิดงาน
เขามาเปิดงานมีการละเล่นนะ
มีการละเล่นเขาก็มีแบบมีเสาน้ำมันเหมือนกับว่าเขาก็จะมีเป็นเสาแล้วก็มีคนปีนขึ้นไป
เออก็จะมีพวก
อืม
มีสตางค์เลยแล้วก็มีเหล้ามีอะไรเงี้ยนะปีนขึ้นไปนะความสนุกของคนนะเขาก็จะมีการละเล่นแปลกๆมีเสาแต่ของเขามันจะอยู่ทุกปีนะไอ้เสา
แล้วก็มีการมาเล่นมีร้องเพลงมีอะไรไปแล้วแต่เขาจะจัดมาในรูปแบบไหน
อื
บางทีก็มีการแข่งเรือกัน
มีโอกาสมาเที่ยวสิคะ คนมันจะเต็มหมดแล้วแถวนี้จะเต็มไปหมดเลยแถวเนี้ยร้านค้าป้าของป้าก็จะล้นไปหมดแล้วของขายนี่เต็มไปหมดเลย
เพราะตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นที่มาเนี่ยจะเป็นชาวต่างจังหวัดนะครับมาจากกรุงเทพส่วนใหญ่หรือว่า
ส่วนมากนะส่วนใหญ่จากเกาะสีชังเราจะมารวมกลุ่มที่นี่ใช่ไหมจะมาที่นี่เยอะๆแล้วส่วนมากจะเป็นเกาะสีชังแล้วเสร็จแล้วก็คนต่างจังหวัดทั่วๆไปเขาก็จะมารวมด้วยอะไรเงี้ยค่ะนะเขาจะรู้ทั่วไปหมดแม้กระทั่งจังหวัดขอนแก่นยังรู้เลยว่าที่นี่ไหล
อ๋อชาว อ๋อ ตรงนี้คือในช่วงวันที่มีประเพณีนี้คือเขาจะ ขายของได้ดีขึ้นไหมครับหรือว่ามีคน
เขาจะให้งดเหล้านะเบียร์นะ
อ๋องดเหล้างดเบียร์
เมื่อก่อนไม่งดไม่เหล้าเบียร์ไม่งดนะคนเวลากินไปแล้วไปขับรถ
แล้วก็ประเพณีสงกรานต์ที่อื่นเนี่ยเขาจะเป็นแบบสาดน้ำใส่กันใช่ไหมคะแต่ทำไมที่นี่ถึงเป็นแบบอุ้มสาวลงน้ำ
อุ้มสาวลงน้ำพอมีคือว่ามันเป็นทะเลไงหนูนะมันจะมีน้ำที่เยอะมากที่สุดเราไม่ต้องไปเอาน้ำมาสาดกับใครเขาหรอกแต่มีเหมือนกันแต่ลดนิดๆหน่อยๆคือน้ำอบไทยสาดน้ำมาใส่ลดกันนิดๆหน่อยๆ
อ๋อเขามีรดน้ำแบบนิดๆหน่อยๆ
แต่ส่วนมากก็จะ มีค่ะมีแต่ทีนี้ส่วนมากเขาก็จะอุ้มกันลงน้ำซะมากกว่าเพราะมันเป็นสถานที่มันที่นี่มันคือมันโดยตรงของเขาเลยอุ้มสาวลงน้ำใช่อุ้มสาวคนแก่ก็ได้คนอะไรก็ได้แต่เขาจะเรียกว่าอุ้มสาวลงน้ำเนี่ยอย่างป้าแก่ๆนี่เขาก็อุ้มได้
อุ้มคนอื่นไม่ได้เหรอ
แล้วประเพณีนี้มีประโยชน์ยังไงกับชุมชนนะคะ
มีนักท่องเที่ยวมาเยอะขึ้นไหมครับทั้งที่นักท่องเที่ยว
มันก็จะเยอะนะเยอะนะเยอะนะ ทุกวันนี้ลูกค้าของป้าก็เยอะนะเมื่อสมัยก่อนมันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะพอรายการมันออกมาแบบนี้พวกนักท่องเที่ยวเขาก็จะมาเที่ยวมาดูมาอะไรกันอย่างเงี้ยหามาตกปูตกปลาส่วนมากที่นี่จะตกปลา
ปลา
ก็มาพักผ่อนแล้วก็มาอาบน้ำอะไรเงี้ย
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะมาตลอดเลยไหมครับ
เสาร์อาทิตย์นี้ก็จะมาเยอะนะคะแต่ว่านี่มันลมอยู่นะมันเกิดลมนะเขาก็จะดูข่าวกันใช่ไหมคะถ้ามีลมมีไต้ฝุ่นมีอะไรขึ้นใหญ่ลมจัดเขาก็จะเบาหน่อย ทุกอาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่เขาจะมาเยอะที่เนี่ยร้านค้าป้าจะเปิดขายได้ตลอดห้องพักนี่เต็มไปหมดเลย จะเต็มไปหมดทั้งโน้นก็จะเต็มศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะถ้าอากาศดีๆหรืออะไรดีๆเขาก็จะมากันเต็มไปหมด
แล้วมีปัญหาเรื่องไฟฟ้าไหมครับเวลา คนมาเที่ยวเยอะๆไฟฟ้า
100%เลยไฟฟ้า พอไฟฟ้าที่นี่มันไม่มีนะหนูนะ ติดเครื่องปั่นเองตอนนี้ป้าบัวทำโซลาร์เซลล์ไว้หนูข้างบนนู้นน่ะ นะ บนแผงนู้นน่ะไว้เยอะเหมือนกันเพิ่งจะลงทุนไปแสนกว่าเองเนี่ยนะแต่ต้องลงทุนอีกไม่พอแล้วทีนี้ไอการไฟฟ้าจะช่วยกับที่ว่า ไฟไอ้นี่ก็ใช้ได้นะลงน้ำมันก็ได้นะตู้เย็น 2-3 ตู้ป้าก็เปิดได้โซลาร์เซลล์เนี่ย แต่ทีนี้ว่ามันอยู่ที่ว่าแผ่นเรามากแค่ไหนอะไรเงี้ยใช่ไหมอันนี้มันยังไม่พอ
อันนี้คือเราทำบ้านใครบ้านมันแบบ
บ้านใครบ้านมันเลยหนูแต่ทีนี้ว่า
ลงทุนเอง
ก็มีเครื่องใช่ไหมเครื่องปั่นไฟหลังบ้านเราก็มีเราก็จะติดเวลาพอตก6 โมงปุ๊บจะติดไฟให้เขา ลูกค้าก็จะต้องมีไฟมีคือมันจะมีไฟทั้งคืนป้าจะไม่ทิ้งไฟนะกลางคืนป้าจะติดตลอดเดือนนึงป้าเสียน้ำมันเดือนหลายหมื่นอะแต่ป้าก็ยอมเสียตรงนั้นเพราะว่ามันต้องใช้แสงสว่างกับตัวเอง
ช่วงที่เข้ามาเล่นสงกรานต์นี่ก็ไม่พอเลย
ไม่พอจะเอาไฟเราใช้เลยให้เขาเวลาสงกรานต์ปุ๊บป้าจะให้ไฟเขา ติดเครื่องปั่นไฟให้เขาเราต้องช่วยเขา ป้าเป็นประธานชุมชน
ขอทราบชื่อป้าป้าชื่อป้าทอง ฟอง
ชื่อจริงชื่อแสงกุล แสงกุลขวัญสวัสดิ์ มาอยู่พศ18แต่ย้ายมาพศ20
อยากจะถามเกี่ยวกับประเพณีอุ้มสาวลงน้ำอะค่ะ ป้าพอจะรู้ไหมคะว่า มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงไหนอะคะ
พศอะไรยายจำไม่ได้นะแต่ยายมาอยู่ที่นี่แล้วก็ทางเทศบาลนะเขาให้อะไร แต่งบทกลอะไรเกี่ยวกับ
อืม
เกาะขามเงี้ยมีอะไรมั่งที่มันน่าเคารพนับถือคนสมัยก่อนโบราณนะเขาเวลาหน้าสงกรานต์เขาหนุ่มสาวเขาจะปล่อยให้แบบเป็นอิสระไงเขาจะเล่นต่อไก่มั่งแล้วก็อุ้มสาวลงน้ำมั่งอะไรเงี้ยน้องชายผู้ใหญ่ดุลเขาเป็นประธานอบตที่นี่เป็นอบตใช่ไหมคะ
อืม
เขาก็ให้แบบว่าเอ้าใครจะได้ที่หนึ่งใครจะได้แต่งบทกลอุ้มสาวลงน้ำนี่คือของยายเองแหละ
อะไรคำขวัญหรือกร
นั่นแหละคำขวัญของสำหรับ
ของก็ ของ
เกาะที่เนี่ยเกาะ
ยายเป็นคนแต่ง
พอจะจำได้ไหมครับ
ก็บอกว่าอุ้มสาวลงน้ำเป็นคู่คู่ยายก็พูดอย่างนี้นะพอเขาเอาไปเขาก็ไปเลือกเอาอันนี้
อย่างนี้ทุกบ้านอย่างนี้รู้จักกันหมดเลยไหมครับ
ก็รู้จักค่ะ
รู้จักกันทุกคนเลย อ๋อ
คนมันน้อยไม่มีมันมีบ้านไม่กี่หลังคาเองแต่อยู่ก็อยู่แต่คนแก่สาวๆถ้ามีกิจกรรมมีไอเนี่ยอะไรเลือกตั้งหรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะลงมาอยู่ มาช่วย
ปัจจุบันก็ยังมีประเพณี
ก็ยังมีอยู่ค่ะ
ทำอยู่ใช่ไหมคะ แล้วพวกเด็กๆหนุ่มสาวที่นี่ก็ยังทำตามอยู่ใช่ไหมคะ
ก็เขาก็เล่นอยู่บางทีก็จะมีคนมาเที่ยวนะเขาก็พากันพาเหมือนกับเป็นแฟนเป็นสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พามา เล่นแต่ก็มีคนมาเที่ยวที่เขาเอาตัวอย่างของเรานี่ไปเล่นแต่มันเล่นไม่ได้เนาะ
ได้ อืม
เล่นแล้วเขามีปัญหาทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย เกิดการหึงหวงมาอุ้มเมียกูแฟนกูอะไรประมาณนั้นน่ะเช้ามาก็จะมีการตักบาตรพระสงฆ์ก่อน แล้วพอตักบาตรเสร็จก็จะมีการละเล่นอะไรหลายๆอย่าง แล้วเขาก็ ไม่ใช่ว่าเจอสาวก็อุ้มเลยอุ้มเลยก็ต้องขอเขาก่อน
คือขอเจ้าตัวเขาใช่ไหมคะ
เขาก็เต็มอ่ะ ขอเจ้าตัวเขาว่าน้องขออุ้มลงน้ำได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วเกิดพ่อแม่เขาไม่ว่าเขา
ไม่ว่าค่ะ
อ๋อ
คือมันเป็นวันที่
คือ
เขา
ปล่อย
ปล่อย
ปล่อยหนุ่มสาว
คือเขาปล่อยให้หนุ่มสาวเป็นอิสระไง
แล้วอย่างนี้ตอนกลางคืนมีกิจกรรมอะไรไหมครับหลังจากที่นี่แล้วเลยก็ไม่มีแล้วครับ
ก็ไม่มีอะค่ะก็มันจะเป็น8ก็เล่นอุ้มสาวลงน้ำวันที่19ตอนเย็นเขาก็จะมีทำกับข้าวหุงข้าวแล้วก็มีอะไรมีอะไรก็เอาไปเลี้ยงพวก เขาเรียกอะไรสัมภเวสีอะไรพวกเนี้ย
ที่นี่เหรอคะ
อ๋อ
ที่นี่ก็ทำ อันไหนที่เราจะเอาไปแล้วก็แบ่ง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 ไปถ้าตรงนั้นแล้วเราก็มาปูเสื่อก็นั่งกินรวมกัน
มันก็ช่วยสร้างความสัมพันธ์ให้กับคนชุมชน
ใช่ค่ะ
แล้วประเพณีเมื่อสมัยยายมาที่นี่ใหม่ๆกับปัจจุบันนี้ยังเหมือนกันไหมคะ หรือว่ามีความแตกต่างกันยังไง
มันก็เหมือนอยู่นะหนูลูกหลานไปเรียนหนังสือไปอยู่ที่อื่นเขาก็มาก็ลามา
ตรงนี้ก็ได้ประโยชน์ในเรื่องของความสามัคคีในชุมชน
ขอเวลาหน่อยเจี๊ยบอยู่บ้านป่ะไม่รู้
สวัสดีค่ะ จะมาขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับประเพณีอุ้มสาวลงน้ำอะค่ะ ประเพณี ป้าเกิดมาก็มีประเพณีอยู่แล้วใช่ไหม
มีอย่างเงี้ย
มีตั้งแต่รุ่นประมาณไหนอะคะ
พ่อนู่นน่ะรุ่นพ่อรุ่นปู่ย่าตายายนู่นแหละพ่อก็ตายไปที่นี่แหละ
อ๋อคือ อ๋อ
ก็ไม่รู้ว่าใครเขาเป็นคนตั้งมาอย่างนี้ก็ไม่รู้เนาะ
คนสมัยโบราณพอหน้าสงกรานต์เขาจะปล่อยหนุ่มสาวเขาไม่ห่วง
เขา ไม่มีเรื่องมีอะไรกันนะแต่ตอนนี้คนมันมากเขาก็ต้องมาดูแลอะไรเพราะเวลาถึงวันนี้เขาจะบอกมาที่นี่ต้องเปียกทุกคนอะไรอย่างเงี้ยถือกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ลูกเหมือนสมัยนี้
ถามป้าป้าอยู่ตั้งแต่แรกเลยอะ แบบ รูปแบบประเพณีมัน แตกต่างกับตอนนี้ไหมอย่างแต่ก่อนอาจจะพิธีเยอะแต่ตอนนี้อาจจะแค่ลดขั้นตอนหรือว่า
แต่ก่อนนี่มันไอเสาเสามันไม่มีอ่ะมีแต่กองพระทรายอย่างเดียว
อืม
ตอนหลังเขาก็มาเนี่ยลูกชายเขาก็มาทำเสาน้ำมันทำอะไรอย่างเงี้ย
เพิ่มเติม เพิ่มให้มันแบบมีกิจกรรมเยอะขึ้นนะคะ
ดู ดูให้มันดีขึ้นแต่ก่อนนี้คนเกาะช้างเข้ามาเขาก็ถือไอ้นั่นมากัน
อืม
อะไรไอ้ที่จะปักพระทรายอ่ะเป็นพวงอะไรต่อพวงอะไรทำสวยๆงามๆอะไรเงี้ย
พวงก็เรียกพวงมโหด
พวงมะโหด
พวงมโหดพวงมโหดก็จะมีกิ่งไม้ไผ่แล้วก็เอาขนมเอาไม้ขีดเอาอะไรเอาสมุดดินสออะไรก็ผูกตามกิ่งก็
เออ ที่เขาติดเขา เออ
เพื่ออะไรคะ
ไม่รู้แต่เขาให้มันสวยงามมั้ง
เข้ามาฉลองอะไรฉลองพระเจดีย์ทราย
ตอนนี้เขาก็มีแบบเทศบาลเขาก็มีแข่งเรือมั่งมวยทะเลมั่งอะไรอย่างเงี้ยเขาให้คนมาเยอะๆอะไรแบบเนี้ย
เขาบอกอะไรว่ายายไปกองข้าวเหรอ
กอง ข้าว
กองข้าวเขาจะเอาที่ยายบอกว่าเอาข้าวไปแบ่ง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 แล้วจะ
กองข้าว
มีคนแก่กับเด็กอะแต่งตัวเป็นผีแล้วออกมากินกินกิน
กองข้าวที่ไหนคะ
ถ้าวัง
ถ้าวัง
ถ้าวังอะเขาทำทุกปีอ่ะ
แต่ของเราไม่มีผีแต่ว่าเราเอาข้าวไปวางชายทะเล
คืออันนี้คือ
อ๋อ
ก็
อัน
ต่อจาก
ไปนั่งกินข้าว
เดียวกันอันเดียวกัน
อันเดียวกันเหรอคะ
กินอะไรกันอีก
อืม
อ๋อ
แต่ที่เกาะสีชังเขามันมีหกหมู่เขาจะมี
แต่
จัดคนแก่คนนึงแก่ๆแล้วเอาดินหม้อทาเหมือนผีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นุ่งอะไรบนโน้นบนโน้น
เข้าไปอยู่ในป่าแล้วก็ออกมากินอะไรเงี้ย
เป็นออกมาจากป่า
สองคนเขาเรียกไอ้เมฆไอ้หมอก
เด็กคนออกเด็กคนนึง
ทำที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อะ
ทำ
ที่
ทำที่ท่าวังนู่น
ที่เกาะสีชัง
ท่าวังนี่คือเกาะสีชัง
วันที่ 19
อืม
อ๋อ
ที่18ไหลแล้ววันที่19เขาไปกองข้าวไอ้ผีกินเนี่ย
ทำที่นู่น
อืม
อ๋อ
ผีนี่หมายถึงว่าผีสัมภเวสีทั่วไปหรือว่าเป็นบรรพบุรุษครับ
ไม่รู้เขาทำอย่างนั้นทุก
ก็สัม
อ๋อ
ปีแหละ
ภเวสีทั่วไปนั่นแหละหนูก็ลาคือเขาอาศัยอยู่ตามแถวนี้เวลา
เหมือนเขาเสร็จพิธีแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ย
ถึงไอ้นี่ก็ เราให้เขากินเราก็ต้องให้เขาหมดอะเนี่ย
ออกมาเรื่อยๆแล้วก็มาถึงที่นี่
ยายลืมบอกไปทำบุญที่เกาะขามแล้วก็ไปท่าล่างก่อนนะท่าล่างแล้วขึ้นไปท่าบน
อืม
ถ้าข้ามต้องไปตามขั้นตอนของเขาอะถ้าข้ามมันก็มันเกิดอาเพศอะไรไม่ดีอะไรอย่างงี้
ทำบุญหมายถึงว่าทำบุญแบบทำบุญปีเอ้ยช่วงสงกรานต์ใช่ไหมครับก็
ช่วง
ใช่
คือทำที่นี่แล้วก็ไปท่าล่าง
สงกรานต์อ่ะ
สงกรานต์นี่มันจะเป็นปีใหม่ของคนไทยโบราณเขาใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่เขาทำที่นู่นก่อน เขาทำท่าบนก่อนแล้วก็มาทำท่าล่างเขาก่อพระทรายไง
อ๋อครับ
กองใหญ่ๆอ่ะเคยมาไหม้
ต องเป็นสี่แยกท่าล่างก่อนแล้วก็สี่แยก
ครับไม่เคยครับแต่เคยเห็นอยู่ว่ามัน
นั่นแหละ
ท่าบน
อืม
อ๋อ
เพราะว่าหมู่บ้านเขาใหญ่
แล้วเสร็จแล้วพอมาถึงวันที่18ก็มานี่พอวันที่19ก็ไปย้อนไปท่าวังอีกที
อ๋อแสดงว่าเขาก่อนแล้วเราตรง
อ๋อ
อืม
กลางแล้วก็ไปเขา
อ่าฮะ
มาหาเราแล้วก็ไปนี่ไปนี่ไปนี่
พอวันที่19ก็จบ เขาให้ผีกินเสร็จแล้ว
อื
อ๋อ
ม